Hello everyone สวัสดีครับทุกคนสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาดูเนื้อหาในบทที่ 46 นะครับ ในเรื่องของแบบฝึกหัดนะครับ เราจะทำ2ข้อแรกก่อนนะครับอันแรกนะครับ 46.1 เขาบอกว่า you want the missing information นะครับ xxx นะครับ คุณต้องการข้อมูลที่หายไปนะครับ write questions with who or what นะครับ ก็คือสร้างคำถามที่เกี่ยวกับ who หรือ what นะครับข้อสังเกตคือตัวประโยคที่มันหายไปหรือประโยคที่ควรจะเป็นคำตอบเนี่ย มันมีสิ่งที่เรียกว่า preposition นะครับ from for with about to by อะไรพวกนี้นะครับ ดังนั้นคำถามเราเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเรามักจะเก็บ preposition นี้ไว้นะครับมันก็จะมี preposition อยู่ตอนท้าย เช่นนะครับอันนี้ the letter is from ใช่ไหมครับ เขาอยากรู้ว่า who ก็คือ who is นะครับ the letter from นะครับ จดหมายมาจากใครนะครับ ข้อ 2 นะครับ I'm looking for a xxx นะครับอันนี้คือสิ่งของนะครับฉันกำลังหาอะไรบางอย่างนะครับ ดังนั้นก็คือ what are you looking for ต้องมี for อยู่ท้ายด้วย คุณกำลังหาอะไรนะครับ ข้อ 3 นะครับ I want to the cinema with xxx xxx นี่เป็นคนแล้วมี with ด้วยนะครับ ก็คือ who นะครับ did you go to the cinema with นะครับ คุณไปดูหนังกับใครนะครับ ข้อ 4 about นะครับ เกี่ยวกับ the film was about นะครับภาพยนตร์เป็นเรื่องเกี่ยวกับ xxx ทีนี้เกี่ยวกับคือเป็นเรื่องของ what ใช่ไหมครับ what was นะครับ the film FILM พิมพ์ผิดตลอด What was the film about ภาพยนตร์เกี่ยวกับอะไรนะครับ ข้อ 5 นะครับ I gave the money to xxx xxx ต้องเป็นคนเนาะที่จะเอาเงินเราไปได้ Who นะครับ did you give money to นะครับ 6 นะครับ book are written by นะครับ xxx หนังสือถูกเขียนโดย xxx นั้น xxx ต้องเป็นคน Who นะครับ was ย้ายมาใช่ไหมอันนี้คือ who was นะครับ the book written Who was the book written by นะครับ มันเป็น passive ด้วยมันก็อาจจะดูเราอาจจะไม่คุ้นอะไรแบบนี้ Who was the book written by นะครับแต่ขยับไปขยับมาตามสูตรเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ เดี๋ยวนะ <laughs> อันนี้อธิบายให้ฟังหน่อย คือ the book of written by ก็คือ who เราเอา who ไปใส่ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราพบแล้วwho ไม่ได้อยู่หลัง ไม่ได้อยู่หน้าประโยคใช่ไหม ย้าย who มานะครับ มีกริยา อะไรบ้างมีกริยาช่วยหรือ to be ไหมปรากฏว่ามี to be เอา to be ตามมานะครับ มันก็จะได้แบบนี้ในนั่นเองนะครับ Who was the book written by นะครับ หนังสือเล่มนี้ถูกเขียนโดยใคร ครับจบแล้วนะครับ ข้อแรก ต่อมานะครับเรามาดู 46.2 นะครับ 46.2 เนี่ยเขาบอกว่า write questions about the people in the pictures นะครับ เขียนคำถามเกี่ยวกับคนที่อยู่ในรูปนี้นะครับ use this verb plus preposition ใช้กริยาเหล่านี้แล้วตามด้วย preposition นะครับ ดังนั้นคำถามที่ออกมามันจะติด preposition มาในท้ายด้วยนะครับ คำที่เขาให้เราใช้ก็คือ go นะครับเดี๋ยวผมจะเขียน preposition ไว้ให้เลยนะ เวลาเราเขียน go เนี่ยมันต้องเป็น go to นะครับ ไป listen ก็เป็น listen to look ต้องมี at ต่อท้ายนะครับ แล้วก็ talk ในนี้ในตอนแรกเนี่ยก็คือมันอาจจะแปลว่า talk to ก็ได้นะครับ แล้วก็ ในอีกสถานการณ์หนึ่งมันคือการ talk about พูดเรื่องพูดเกี่ยวกับนะครับ สนทนาเกี่ยวกับ แล้วก็ wait wait นี่คือ for นะครับ รออะไรบางอย่างต้องมี for ต่อท้ายนะครับ ข้อแรกเนี่ยเขาทำให้เราแล้วนะ ก็คือ เขาใช้ talk to นะครับ อยู่ตรงนี้ talk แล้วตามด้วย to โอเค talk ไม่มี e นะครับ โทษที talk to Who is she talking to นะครับเธอคุยกับใครนะครับ ข้อ 2 นะครับ what นะครับ อันนี้ก็คือ looking นะครับ looking จ้องไปที่อะไรนะครับ ก็คือ what are they looking at นะครับ พวกเขาจ้องอะไรอยู่นะครับ ข้อ 3 เนี่ยผู้ชายบอกว่า I'm going to a restaurant นะผมจะไปร้านอาหารเราก็จะถามว่าเขาให้โจทย์มาอะไรครับ which restaurant ร้านอาหารไหนนะครับ ก็คือ which restaurant เดี๋ยวผมตัด looking at ก่อนนะครับ look at ในข้อ 2 ออก ผู้ชายคนนี้ก็จะใช้ go to เราก็เอา go to มาใช้เอามาก่อน ลบก่อน แล้วก็ตั้งคำถามว่า which restaurant is he going to นะครับ เขากำลังจะไปร้านอาหารร้านไหนนะครับ ถัดมาข้อ 4 นะครับสองคนคุยกัน คนนี้บอกว่า it was very good นะครับ อะไรสักอย่างที่คุยกันมาก่อน แล้วเขารู้ว่า it มันคืออะไร มันดีมากนะครับอีกฝ่ายก็ตอบว่า yes very interesting อ่ะจริงใช่ น่าสนใจจริง ๆ แต่ไม่รู้คุยกันเรื่องอะไรนะครับ แต่ก็เป็นการ talk about นะครับ ใช่ไหมครับ พูดคุยเกี่ยวกับบางสิ่ง talk about ก็คือโจทย์เขาให้ถาม what are they นะครับ talking about พวกเขากำลังคุยกันเรื่องอะไร ถัดมาข้อ 5 นะครับ ผู้หญิงคนนี้ฟังเพลงนะครับ แล้วก็ให้ถามด้วยคำว่า what ฟังเพลงก็คือ listen to นะครับ What is she listening to นะครับ เธอกำลังฟังเพลงอะไรถัดมาข้อ 6 นะครับ พวกเขายืนรอรถบัสก็คือการใช้ waiting for นะครับ waiting for a bus นะครับเราก็ถามว่า which bus are they waiting for นะครับรถบัสคันไหนที่พวกเขากำลังคอยอยู่ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ Thank you, goodbye.